SanMinifarm สวัสดีครับ มันนี่ อยู่บ้านก่อนนะครับเนาะเพราะน้ำลดเราเพิ่นข้ามน้ำไปครับเนาะ วัวน้อยลงน้ำครับนะเมื่อวาน โอ้โอ้สิบสามครับนะ สิบสามเมื่อวานนี้ วัน สิบสาม เมื่อวานนี้ เป็นมือเป็น สิบสาม อายุสิบสามมือพอดีครับนี่คือสิบสี่เนาะ วันนี้วันที่สามคือวันที่สี่สิบสี่ เป็น ไป เลี้ยงไก่น้ำเมื่อนึกว่าเพิ่นจะขามน้ำนะครับนะเมื่อวานนี้เพิ่น โอ้ลงน้ำ ทำนี้ฟาร์มกินเขาอยู่บริยางไปนะครับเนี่ยปกติเพิ่นบ่ขามนะเมื่อวานขามน้ำ ห้องก็ตั้งโดนแล้วนะครับ ข้อหอยอยู่ในเครือครับใน ในป่าในน้ำพุ่นครับเนาะ ดีนะโชคดีครับ ที่เพิ่นบ่ บ่จมครับนะ โดนเติบนะครับเกือบชั่วโมงพุ่นนะครับเนาะSanMinifarm อยู่ ไกลครับบ่ได้ไปเบิ่งครับเพราะปกติเพิ่นบ่ขามนะครับนะแต่เมื่อวานนี่เพิ่น ข้ามน้ำไปแล้วก็ลงไปลุยน้ำครับข้ามไปหลายบ่อนนะครับนะ สวมหัวก็มีนะครับนะเฮ็ดให้ ลูกเพิ่นก็ลงไปน้ำมานี่ไปคลองเครือนะครับในป่าใหม่นะครับนะ เครือจิงโจ้เกี่ยวข้ออยู่หอยอยู่ในกรงใหม่ครับนะ ห้องแบแบอยู่ครับนะตอนSanMinifarmน้ำหาก็บ่ห้องครับนะมันไปนำไปไล่แม่เพิ่นมาหาจึงจึงเห็นเพิ่นห้องอยู่หรอก อยู่ใน ต้นไม้หอยในน้ำครับเนาะ โชคดีครับนะ ที่เพิ่นยัง เครือยังเกี่ยวเพิ่นยังคล้องเพิ่นไว้อยู่ครับคันบ่คล้องไว้ก็คือเรียบร้อยครับนะ เรียบร้อยแต่เมื่อวานนะครับเนาะ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยว่าจะพักเบิ่งอาการเพิ่นนะขึ้นมาจากน้ำนี่เซาเลยครับเนาะ ขึ้นมาจากน้ำนี่เซาเลย ต้องเป็นหยัง เลียบ่ เนี่ยเพิ่นแล่นแต่น้ำหมู่ครับบ่สนลูกเลยครับเมื่อวานนี้ บ่เอาลูกเลย เอ้ยมานี่เร็ว มานี่มามานี่มา นี่เร็วมานี่เร็วมามามาสิบสามเร็ว นี่มา นี่เร็ว ขึ้นมานี่เขียวปื้อๆครับแช่น้ำโดนนะเมื่อวานนี่โอ้ย เกือบแล้วครับเมื่อวานเกือบแล้ว แม่นี่ไปน้ำมูครับขามไปสองล็อกสามล็อกครับนะทำที่ฟ้าลงบายน้ำไปไหลมาครับนะ มานำหาลูกครับ ลูกก็เกี่ยวเครืออยู่ในน้ำหมด นี่เร็วนี่เร็ว ถือว่า ยังแข็งแรงดีครับ นะบ่ไข้บ่หนาวแสดงว่า มื้ออื่นก็น่าจะออกไปเดินทางต่อได้ครับนะผจญภัยได้อีก ไปได้สองมื้อนะครับเพิ่งจะออกไปได้สองมื้อ อันนี้ก็พอดีว่าไปตัดหญ้ามาเบิ่งอาการเพิ่นนำแล้วก็ตัดหญ้ามาพักนำ นะคน เอามาอีกแล้วครับนะ อันนี้ก็จะมาหาคนครับ มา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  มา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  ขึ้นมาปีนนะครับ ขากับผม ขึ้นมานอน ขึ้นมานอน บางทีละ ลงไป ลงลงลงคม ขึ้นมาครับ โอ้โหบาดคนมาละ ยิงกระสันนะ อืมขึ้นมาเหยียบคน เจ็บเว้ยเว้ย ปีนบัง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 พอแล้วพอแล้ว เนาะ พอพอพอ เอามาเอามาเลยของหน่อยเขานี่ นี่เร็วมานี่เร็ว นี่เร็วมานี่เร็ว นี่มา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 ลูกไปเร็ว มานี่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 ฮ่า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  มานี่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  อันนี้เร็วมานี่เร็ว มามาเข้ามา ขยับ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 เข้ามาสิ มามามา เอามา มาเร็ว เอามาเร็วเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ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  เอ๊ะขยับเข้ามาอีกขยับเข้ามาอีก มาอีกแล้ว มาอีกแล้วเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ขยับมาเร็ว ขยับเข้ามาเร็ว มาอีก ไปเล่นกับเขา จับได้แล้วจับได้แล้ว เป่ามนต์คาถาเรียบร้อย เสกมนต์เรียบร้อย อืม ห่วงลูกครับอะไรงี้มาห่วงลูก เออเออเออ อันนี้ก็จักอีหยังตรงนี้ เอา เอา นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น จักอีหยังวะนี่ ไม่หยังอีก เออ เออโอ้เล็บกับคม ขาดเลือดเมื่อราคานี่ อืม กินแล้วแล้วไปนี่เอา กินแล้วแล้วไป อืมเอา ยับหน้ายับหลังอยู่อู้เอาขึ้นไปใช้อีกเอา เอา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  เอาพี่น้องคอยเอา นี่ เอ๊ะเอ๊ะอยากแก มาสัมผัส กินมาได้หัวหน้า ขี่ใส่คนอีก อืมไม่ได้ตั้งกล้องครับนะมึงลูกเราโอ้นี่ หญ้าก็ออกจากแก่แน่หน่อยครับนะแต่ว่าก็ดีกว่าไปบ่มีหญ้าครับนะ เลี้ยงบ่มีหญ้าปานใด ตัวอื่นครับนะไปดู แม่ บุญโฮมเฮา เป็นจังได อืมโฮมเฮาเป็นจังไดเจ็บขาครับบุญโฮมเจ็บขานำ ว่าเจ็บขาหน้าครับตรง ขาใดลองจับเบิ่งขานี่บ่ เจ็บขาใด เจ็บขาเจ็บคอบันไดครับนะ เห็นบ่ เจ็บขาตัวนี้บ่ เพิ่นตกลงมาหงายหลังเลยบ่โอ้เจ็บขาขวาเบิ่งครับเบิ่งทรง อาจจะเป็นขาขวานะครับนะหน้าขวา ซ้ายคือขวานี่ครับจับบีบแล้วเจ็บครับ เจ็บคอหรือเปล่าครับนะ เช็คอาการแล้ว เจ็บตรงเล็บครับ บนเล็บขวาหรือเล็บซ้ายครับนะ เราจับเป็นลักษณะยกคือกัน บ่ยกปานใด เพิ่นชนกันแล้วเพิ่นตกลงมานำแน่แล้วก็จัก เล็บเพิ่นจะเหยียบหยังบ่ครับนะ บ่รู้คือกันนะครับนะต้องเช็คอีกรอบ อืมกินเกลี้ยงอยู่ครับนี่ถึงหญ้าแก่นะครับนะ เบิ่งฟ้าเพิ่น ขวาหรือซ้ายก็บ่เห็นครับเนาะ มันยกเร็วครับนะ ดิวเพิ่นก็วันที่สิบสามครับอีกประมาณสิบมื้อนะครับ สิบวันนะก็น่าจะดิวคลอดเพิ่นครับแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่า เพิ่นผสมปลาจริงๆของเพิ่นน่ะมื้อใดครับนะ อืมโคนหางเริ่มจะเหงาแล้วครับนะ โคนหางก็เริ่มจะเหงาแล้วเหงาเป็นหมองๆแล้วเริ่มใกล้แล้วครับเนาะ มองหันเพิ่นสดอยู่เพิ่น สดนมเพิ่นบ่ทันได้ไข่แห้งครับ นมต้องตันขาจั่งซี้ครับนมต้อง เต็ม ไข่อย่างป่องครับสองมื้อสามมื้อนะครับในตรงนี้ จะต้องบวม โคนหางก็ยังอยู่เก่าครับนะโคนหางบ่ทันยุบปานใด บ่ถือว่า ประมาณสองอาทิตย์พอดีครับตามดิวเพิ่นนะครับนะ ตามดิวพอดี สีหลังออกมาคือแม่เพิ่นล่ะครับเนาะสีนวล หลังเพิ่นจะเป็นแดงๆสีครับนะนี่แต่ว่ากระดูกหลังเพิ่นนี่ เป็น เป็นอันนี้แห้งครับเนี่ยบักลงแห้ง เป็นคือแม่เลยครับนะแม่นวลเพิ่นเนาะ ห้องหลังเพิ่น นั่นพี่เพิ่นกับ น้องเพิ่นก็เป็นครับ พี่กับน้องเป็นสไตล์เดียวกันครับ หนหวยครับนะ ต้นท้องหนหวย ครับแต่ใบได้อยู่ครับนะ นี่ก็เริ่มจะสีออก หมอกๆมาแล้วครับนะสำหรับ ปิตีเฮาไข้แน่แล้วครับได้ยาไปแล้วเริ่มไข้แล้ว ของหน่อยเฮาก็ หายำหญ้านำเขาพุ่น กินเป็นแล้วบ่หญ้า อ่ากินเป็นแล้วครับกินหญ้าเป็นแล้วครับนะ ไปดูด้านหน้าสิ เออ กินหญ้าเป็นละ โอ้เคี้ยวหญ้ากินหญ้าเป็นแล้วครับนะ นะเริ่มยำหญ้าแล้วครับนะ สองอาทิตย์กินหญ้าเป็นแล้ว สำหรับสิบสามเฮานะสิบสามเหรียญสิบสามเหรียญ สิบสามเหรียญเป็นชื่อร้านอาหารนะครับนะ ตอนนี้เป็น เป็นตัวสิบสามครับนะแก้เคล็ดไปเลยครับนะ สามเหรียญสุขภาพดีครับนะ นะ แข็งแรงดีครับนะ แม่เพิ่นก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์เพราะว่า พี่เพิ่นบ่ได้กินนมครับนะ เพิ่นเสียไปตอนเดือนหนึ่งครับเฮ็ดให้แม่เพิ่นยัง คงสภาพ ซ้ำตัวแรกครับนะนี่เป็นตัวที่สองของเพิ่นครับนะ แล้วก็นี่ครับ ผู้บ่าวเฮา น้ำแดงเฮา เศร้ากินแล้วบ่ยาฮะ เอาไป อึ่งเผาไปไล่ต่อไปนะครับอึ่งเผาก็ อึ่งเผาก็อยู่ ธันวาครับนะเดือนธันวาโอ้ไข่มันป่องแล้วนะ นี่ยานมแล้วเรียบร้อยครับน้องน้อย ยานมเรียบร้อย เขากับ เลบานอนเรียบร้อยครับเขา เขาก็งามกับไปเรียบร้อยแล้วครับนะถือล่มฝนฝนกับล่มมามือเดียวครับนะ นอนอีไล่เรือเลยครับนะ ไปเรียบร้อยครับนะ นอนในน้ำไปเรียบร้อย คุณครับ เขาสูงสูงครับนะ สูง เกือบสองเมตรครับเขา ล่มครับนอนมันครับนะ ประมาณ สองอาทิตย์ครับ อ้าว น้ำไม่ใส่ครับ ฮะ โอ้กินน้ำหมดครับนะ ว่าอาจจะกินน้ำหมดโอ้โหว่าน้ำไปใส่ เดี๋ยวเปิดน้ำใส่เพิ่นก่อนครับมา เพิ่นมาเล่นน้ำอีกแล้วนะเพิ่นออกมาเล่นน้ำเขาอีกแล้ว เนี่ยเพิ่นเล่นน้ำก่อนจะสิเปิดให้นะครับเนาะนี่กลับมาเล่นน้ำอีกแล้วเนี่ย อืม น้ำมาอย่างเกาะ มาคือเล่นน้ำเขาอีก ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วก็ลงเล่น ตอนนี้ก็เป็นช่วงผสมพันธุ์ไปแล้วครับนะเป็นตัวหนึ่งก็อยู่ในคอกครับหมอบไข่แล้ว ฟักแล้วโอ้บ่ทันฟักหมอบไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองนะครับนะ วันนี้วันที่สามพฤศจิกายนแล้ว ได้ประมาณสิบใบแล้ว มาอีกแล้ว มากวนกันอีกแล้ว เสียงดังแล้วครับนะ ก็น่าจะสับนี้สักก่อนครับเนี่ยเพราะว่าลูกพี่เข้ามาครับลูกพี่เข้ามาเสียงดังครับ ต้องเอาใจไปจักหน่อยครับนะ สองตัวนี่ฟักเองครับ มันก็เลยติดนะครับนะ ฟักเองเลี้ยงมากับมือ นี่ครับเอาพอๆกันทำนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับเสียงผมจะดังจักหน่อยครับนะ อาจจะรบกวนการฟังคลิปใหญ่ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ